เอาเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดเลือดแปงเด้อมื้อนี้ เมนูซุมเฮามื้อนี้มีแต่สองเมนู เลือดกับอบ เป็ดโตหนึ่งสิได้บ่ห้าจาน เฮาเพิ่มน้ำบ่ได้หวา มันสิบ่แข็งอะ ลองเบิ่งพี่น้อง
เจ้าเล่ห์ให้พอเลย เอา
นี่เลือดซุมเฮาก็อยู่นี่ นี่เลือด เออ นะ ต้องได้ผองซี่นี่ก่อนซะว่า ผสมก่อนพี่น้อง 1 ต่อ 1 ว่า 1 ต่อ 2 1 1 สามเนาะ
1 ต่อ 1 เคิ่งกัน
สี่ เออ
สี่อันเนาะ
สี่ก็เป็นแปดเนาะ คันเฮาเฮ็ดเข้มข้นนี่ น้ำต้องใส่อีกสี่ ทั้งน้ำทั้งอันนั้นพอดีเป็นแปด ถ้าเฮาจะเฮ็ดจางหน่อยหนึ่งก็เอาน้ำใส่ เลือดหนึ่งจองต่อน้ำจองเคิ่งเนาะ สูตรมาตรฐาน 1 ต่อ 1 สอง สาม เบิ่งเอาไปเอามาคือน้ำก๋วยจั๊บนี่สู น้ำส้มพอดีนี่ แถมอันนี้ เอามานี่ มาใส่นี่ เบิ่งดูว่าสิแข็งบ่ สิเป็นวุ้นบ่ แม่นน่ะ ขม เค็ม
คนละน้อยแล้ว
เออ ก็เฮ็ดนี่แหละว่า สองจองต่อจานแล้วก็แล้วว่ะ นี่ สองจ่องต่อจาน
อยากกินหลายจานเด้ จานน้อยๆ เนาะ
อันนี้ เฮาก็สิเอาไปคั่วจานนึงพี่น้อง เฮ็ดลาบสุก ของใส่น้อยก็ได้ของข้อยน่
ะ ไปท่อกันมา ท่อเนาะ
อ๋อ มันฮ้อนๆ แล้วล้างใส่ อบก็สุกแล้วนะ อบนะ มาเด้อ มาเด้อ กีนข้าว แน่นอน
เออ มาได้
อบเป็ด กีนข้าวนำกัน นี่พี่น้อง โอ้ แม่ เปื่อยแล้วติ ซิมแม่ เปื่อยบ่เปื่อยก็คันสุกแล้วก็กินเลยนะ สุกบ่สุกก็กินเลยนะ
แซ่บ
สุกละ คันสุกก็ออกเลย
โอ้ นะ
มันว่าเป็ดอ่อน
น้ำ
ดึงไปแล้ว เนี่ย
เห็นหัวแล้ว
ผักนี่ โอ้ ลืมเอานี่ไปคั่วใส่เลือดนะ
คั่วอีก
ก็เปิดอย่างดีละ
จางเลือด
มีนี่ผมบอกกัน เนี่ย
15,000 มัดละ 5,000 ทั่ว
แพงอ่ะ
เอาต้นมะแก้วมากิน
กินโค
เอาถอนได้หนึ่ง
อยากในห้องเด้อ
เม็ด พอแล้ว
ตั้งมา ตั้ง ตั้ง
พี่มา มา เเลย
นุ อาจารย์มา เอาตัว เอาบ่วงมาใส่อันนี้ก่อน
บ่วง บ่วง โอเค
แซ่บเนาะ
กีนข้าวเหนียวไม่โดน
โอ้โห
ข้าวเหนียวก็ข้าวแกล้ง
มัดห้องแล้วนี่เฮ้ย
แต่มื้อนั้นมา
นี่แหละของมักอ่ะ แต่ว่ามื้อนั้นเฮากินบ่ได้ดี เพราะหยัง เฮาเมาแต่เวียกแน่
เอาเวียกเด้อ
จอบนี่เกิดอก เครื่องมันจุด
จับเขา
เฮ้ย ตาไปทุกวันตา
กินมากินมา 5 เดือนน่ะ
สดนี่
จับนี่เนาะ อบเนาะ
กินเลยลุงน่ะ
อันนี้เอาขอ
เออ กินเลย นี่แน่สิ ไปหาม
เอาคนตัด
ดูว่ากินได้บ่มึง เอาสองหน่วย
นี่เห็นก้น เบิ่งก้น
แน่แซ่บ
แซ่บแฮง แซ่บ
เนี่ยเรากินก้นเป็ด
มา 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 มันเงียบมึงหยังก็ฮือ
บ่เยี่ยม แม่นหยัง
เอาคือขมแท้เฮ้ย
มาเพียงเนาะ ว่าเอาลงกันติ๊กต็อก จุไอ้ฟวน
ถึงหยังก็ขมแท้ขมว่า
บี
หลานสาวอันอยู่เมืองกวานเห็นว่า อะไรว่าอัน เอาลุงว่า ฟวนเป็นเท่านั้น
นำดูเวียง นำ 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 ไว้ ไว้
เออ โอ้ ตาย
อันนะ
เอาบี้เนาะ ข้างผม
ตายสู
ยังไม่ชอบบี้เพิ่น
เออ จังว่ามันบ่มาซื้อถ้วยเฮาเนาะ
ตาย ตายสู
เอาไปเนี่ยว่าง
เอาเสียแล้วมัน
ถ้วยมาเสียตังค์
ลูกฟวนมาฝ่าๆ เลยน่ะ
ก็เลยซอกเอาถ้วยบี
มันเอาไป
กันบายสุภาพ
โอ้ พี่น้องเอ้ย ขม ขม ขมให้ก็ของป่าเนาะ
ขม
แบบบีกันบีงัวบีควายเสียก้อนหมู่น่ะ
ขมติดศพติดปากโอ้บี
อ๋อ พี่น้อง
เอาอันบีงัวมาฮดน้ำน่ะ
บีงัวบีควายเสียก้อนหมู่
มาฮด
อันนัว
น้ำ
ตายห่า ตายห่า
เพ่งมื้อนั้นเท่ากับอันนั้นน่ะ
กัดตุ๊บ ถึกบีมัน
เท่ากับอันหาข่าวเจ้าถิ่นเจ้าทานเนี่ย หาบ่น่ะมัน บ่แม่น เสื้อดินเสื้อฟืน
เสื้อก็เลิกก็มีหมด
สาธุเขาบ่ว่าลิ้นเขาบ่กีนข้าวเลย
บ่ไหว ขมโพด ปลา
เราชอบแค่แนวเดียว <laughs> ขม
ตาย สมบ่กล้ากิน
ไม่หยัง เบอร์โฟเห็นยังอีก
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง กีนข้าวบ่แซ่บแล้วขม นี่แหละ เว้าหลาย โอ้ ขม ยังขมอยู่สู ถึกบี